สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ พากันมาชมที่ดินแปลงสวยๆแปลงหนึ่งกันนะครับ ที่ตำบลเพนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ตอนนี้เราเปิดคลิปกันที่ ตลาดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีกันนะครับ เรามาอัปเดตกันดูว่า โคกสำโรงเป็นยังไงกันบ้างแล้วตอนนี้ สองข้างทางก็จะเป็นตึกแถว ขายของมีเคมีภัณฑ์มีขายอุปกรณ์การเกษตร ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของตลาดสด ก็จะมีผักผลไม้ขาย มีเนื้อสัตว์ มีอะไรขาย มีทุกอย่างครับผมที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น วงเวียนโคกสำโรง ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะไปทางโลตัส แต่ตรงนี้เราจะไปทางเพนียด ถนนเส้นนี้เป็นถนนสุรนารายณ์นะครับผม ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 205 ที่เริ่มจากบ้านหมี่ ไปจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ไปจบที่ โคราช นครราชสีมา ที่ดินห่างจาก วงเวียนโคกสำโรงประมาณ 8 กิโลเมตรได้ครับ แล้วก็ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น โรงพยาบาลโคกสำโรง ตรงสะพานลอยเนี่ยครับผมนะครับ โรงพยาบาลโคกสำโรง ตัวโรงพยาบาลก็จะอยู่ห่างจากตัวที่ดินประมาณ 7 กิโลเนี่ยแหละ ครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงตรง ปากซอยทางเข้าแล้ว สองข้างทางก็จะมีของขายอยู่ตลอด เนี่ยครับผม ตรงปากซอยให้ดูว่า จะมีเซเว่น มีตลาดนัดอยู่ ตลาดนัดนี่ก็จะเปิดตอนช่วงเย็น เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นไปฝั่งตรงข้ามกัน นี่เรายูเทิร์นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยกันครับผม เนี่ยครับ ซ้ายมือข้างหน้าเนี่ยครับ มีเซเว่นอยู่หน้าปากซอย ซอยวัดนกเขาเปล้านะครับ นี่ครับเซเว่น เปิด 24 ชั่วโมง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา จากเซเว่นจากปากซอยนี่ไปเข้าไปในตัวที่ดินก็ประมาณ 300 เมตรเท่านั้นครับผม ก็จะเป็นชุมชนตลอดสองข้างทางครับ ไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านแน่นอน นี่ก็เป็นร้านขายของชำ ถัดมาก็จะมีร้านอาหารตามสั่ง ข้างในก็จะเป็นชุมชน ก็แล้วแต่บ้านไหนจะเปิดขายอะไร ด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นภูเขาตะเภานะครับ หนึ่งในภูเขาที่เป็นเรื่องเล่าตำนานของชาวจังหวัดลพบุรี เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอโคกสำโรง ขวามือด้านหน้าก็สามารถไปทางที่ดินได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนท้ายคลิปกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปทางหลักกันก่อน ด้านหน้ารั้วสีเขียวๆฟ้าๆเนี่ยแหละครับผม ก็ จะเป็นปากซอยทางเข้าไปทางที่ดิน เดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับสมใจบริการเลี้ยวขวาเลยครับผม เนี่ยแหละครับย่านชุมชนเลยครับ ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสมาคม กล้องวงจรปิดชุมชน ขับตรงไปครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาซอยนี้ครับ พอเลี้ยวขวาเข้ามาแล้ว ถนนตรงนี้ก็ยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะครับ ก็ ยังมีเพื่อนบ้านอยู่ครับมีเพื่อนบ้านอยู่ตลอด เนี่ยครับมีบ้านคนมีคนอาศัยอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายซอยนี้ครับผมเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ถนนเป็นถนนคอนกรีตหมดเลยนะครับ เราได้ถึงที่หน้าที่ดินเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวเราตรงไปต่อนะครับแยกนี้เราขับตรงกัน ออกมาสุดทางตรงนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาอีกทีครับ เลี้ยวขวาแล้วครับ ก็ที่ดินก็จะอยู่ตรงซ้ายมือของเราตอนนี้ที่เห็นนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ จอดรถหน้าที่ดินได้เลย ทางคอนกรีตอย่างดี นี่วิวรอบๆนี่นะครับ อันนี้เขาตะเภา อันนี้เป็นถนนที่เราขับมาเมื่อกี้นะครับ ถนนคอนกรีตหน้ากว้าง8 เมตรนะครับ ขับรถมาดูจอดรถหน้าที่ดินได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือที่ดินที่เราจะพากันมาดูเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเช็คเว็บไซต์กรมที่ดินกันนะครับตอนนี้เราเข้ามาในเว็บไซต์ของกรมที่ดินกันแล้ว พาไปดูใน อำเภอโคกสำโรงก่อนนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งปลูกสร้างที่แสดงในเว็บไซต์นะครับ นี่ครับของกรมที่ดินนะครับเว็บไซต์นี้ ตรงนี้ก็คือพื้นที่ของที่ดินแปลงนี้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรากรอกเลขที่โฉนดเข้าไปเพื่อเช็คเบื้องต้นดู กรอกเสร็จแล้วก็กดค้นหาครับ มันก็จะขึ้นมา นี่ครับที่ดินแปลงนี้ ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ดินแปลงนี้กันอีกทีนะครับ ด้านหน้าก็เป็นภูเขาตะเภา ตรงนั้นก็จะเป็นต้นก้ามปู หลักเขตแดนปักไว้ชัดเจนนะครับ รังวัดสอบเขตแล้วเรียบร้อยโฉนดพร้อมโอน ครุฑแดงนะครับ ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆโดยรวมอีกทีนะครับผม นี่เลยครับพื้นที่โดยรวมครับ ด้านตรงโน้นก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ น้ำเต็มตลอดทั้งปี ตรงนั้นก็จะเป็นต้นก้ามปูนะครับ ต้นใหญ่สามคนโอบได้ครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่เราเลยนะครับ ได้ไปเลยต้นก้ามปูต้นนี้ นี่ครับ มาดู สามคนโอบได้ครับต้นนี้ ต้นใหญ่อยู่ครับ ลองเทียบกับฝ่ามือดูนี่ครับ เดี๋ยวเรา ลองไปดูทางเข้าอีกทางหนึ่งดูนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน ก็ออกทางเดิมเลยครับ นี่ถนนคอนกรีต 8 เมตร มีเพื่อนบ้านอยู่ตลอดครับ ไม่เปลี่ยวครับ อยู่ใกล้ชุมชนแน่นอน แปลงนี้พื้นที่รวมทั้งหมด 133 ตารางวานะครับ ราคา 198,000 บาท แถมฟรีให้ค่าโอนด้วยนะครับ พี่เจ้าของที่ดินใจดีมากนะครับ บอกว่าถ้าเกิด ชอบแล้วก็ซื้อในราคาเนี่ย เดี๋ยวจะแถมถมดินดำให้อีก 30 คันรถเลยครับ ที่ดินราคาดีๆแบบนี้ บรรยากาศสวยๆแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆอยู่ อยากเอาไว้ปลูกบ้าน ทำสวนเล็กๆ แนะนำเลยครับ ราคาไม่ถึง 200,000 ได้ที่ดินวิวภูเขาตะเภา คุ้มค่ามากเลยนะครับ มาถึงปากทางตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายครับ สมใจบริการเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูทางเข้าตรงทางนั้นกันนะครับ อันนั้นก็เข้าได้ เข้าทางด้านหลังนะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ กลับรถกัน อันนี้ครับขับรถ ได้เลี้ยวขวาเข้าไป นี่นะครับ เขตตรงนี้เลยครับ ศาลาประชาคม มีป้ายติดขายที่ดินอยู่เนี่ยครับแปลงนี้เลยครับ ตรงเข้าไปเลยครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งได้นะครับ ถนนคอนกรีตเหมือนกันครับผม ทางเข้าที่ดินสะดวกสบายมากครับแปลงนี้ นี่ครับที่ดินอยู่ทางซ้ายเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับผม ขวามือก็จะเป็นบ่อน้ำนั่นครับผม ที่ดินเราก็จะอยู่ทางซ้ายมือครับ ด้านหน้าภูเขาตะเภาสวยๆเลยวิวนี้วิวภูเขา